สวัสดีค่ะ พบกับครูทรายนะคะ ในคลิปนี้นะเป็นคลิปสุดท้ายของเรื่องพันธะเคมีละ เราก็จะมาดูประโยชน์ของสารของพันธะแต่ละประเภทกัน ที่ครูยกมาเป็นตัวอย่างเท่านั้นนะคะ จริงๆแล้วสารเนี่ยมีประโยชน์ แตกต่างมากมายหลายชนิด ครูยกตัวอย่างมาให้เราเห็นภาพในบางตัวที่สำคัญนะ ตัวแรกนะคะ ก็จะเป็นแอมโมเนียมคลอไรด์ซิงค์คลอไรด์ตัวนี้ก็จะเป็นตัวของพันธะไอออนิกนะคะ ละลายน้ำแล้วก็แตกตัวเป็นไอออนได้ ถ้ามันแตกตัวเป็นไอออนได้ส่งผลให้เขานำไฟฟ้าได้ นะคะ ต่อไปค่ะ พอลิไวนิลคลอไรด์หรือ พี วี ซี ตัวนี้ไม่นำไฟฟ้า เมื่อไม่นำไฟฟ้าเขาก็เอาไปใช้ประโยชน์ในการหุ้มสายไฟเนาะ เป็นฉนวน เป็นฉนวนไฟฟ้า หุ้มสายไฟไม่ให้ไฟช็อตนะคะ ต่อไปค่ะ ตัวซิลิคอนคาร์ไบด์ตัวนี้นะคะจะเป็นโครงผลึกร่างตาข่าย มีความแข็งแรงมาก เขาก็จะเอาไปใช้ในสารที่ต้องการความแข็งแรงมากนะ สองตัวสุดท้ายค่ะ ทองแดงอลูมิเนียม ตัวนี้นำไฟฟ้าได้ดี ก็จะเอาไปใช้ประโยชน์สำหรับทำสายไฟ ตัวที่เรารู้ดีอยู่แล้วนะคะ ไอตัวที่ทำสายไฟตามบ้านเนี่ยก็จะเป็นทองแดง นะคะ ส่วนอลูมิเนียมตัวนี้ก็จะเน้นเบานะคะ ถ้าการทำอุปกรณ์ที่ต้องการการนำไฟฟ้าที่ต้องการความเบาเป็นพิเศษ เขาก็จะใช้อลูมิเนียม สุดท้ายค่ะ อลูมิเนียมและเหล็ก สองตัวนี้นำความร้อนได้ดี นำความร้อนได้ดีก็จะไปทำสำหรับอุปกรณ์ครัวนะคะสำหรับทำอาหาร เพราะว่าก็จะนำความร้อนได้ดีสำหรับทำอาหารให้ให้สุกให้ได้รับความร้อนทั่วไปนะคะ ตัวนี้ครูยกตัวอย่างมาเท่านั้นจริงๆแล้วสารประกอบไอออนิก สารโคเวเลนต์ แล้วก็ตัวโลหะตรงนี้ค่ะ แต่ละตัวมีสมบัติเฉพาะตัว แล้วเราก็สามารถนำสมบัติเฉพาะตัวของเขาเนี่ยไปใช้ประโยชน์ให้เหมาะสมนะคะ ตัวนี้ก็ เราก็ต้องศึกษาประโยชน์ ศึกษาคุณสมบัติของแต่ละตัวเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ ได้อย่างเหมาะสมนะคะ โอเค แล้วพบกันโอกาสหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ